เมื่อกล่าวถึงตำนานลึกลับของป่าหิมพานต์ หลายๆท่านคงจะเคยได้ยินและรู้จักกันดี เพราะป่าหิมพานต์นั้นมักปรากฏอยู่ในตำนาน เรื่องเล่า หรือแม้แต่ละครพื้นบ้านต่างๆ ก็มักจะนำเรื่องราวความงดงามของป่าหิมพานต์นี้มาถ่ายทอดอยู่เสมอ ตามตำนานเล่าว่าป่าหิมพานต์หรือหิมวัน เป็นดินแดนลึกลับ ซึ่งเป็นที่สถิตของเหล่าบรรดาเทพยดาบางจำพวก รวมถึงฤาษี นักศิษย์ และวิทยาธรต่างๆ ตลอดจนสัตว์ และพืชพันธุ์ที่มีลักษณะแปลกตา ต่างจากที่มีอยู่ในโลกมนุษย์ เชื่อว่าป่าหิมพานต์ตั้งอยู่บนเชิงเขาพระสุเมน ที่ทับซ้อนอยู่อีกมิติหนึ่งกับโลกมนุษย์ ที่คนทั่วไปไม่สามารถมองเห็นได้ นอกจากผู้ที่มีอำนาจวิเศษ มีญาณทิพย์ หรือมีบุญบารมีเท่านั้นที่จะได้สัมผัส และในวันนี้เราจะนำพาทุกท่านมาพบกับสิ่งมีชีวิตหนึ่ง ที่มีหน้าตางดงาม ร่ายรำได้อ่อนช้อย และบินได้เหมือนนกที่ต่างก็เป็นที่หมายปองของบุรุษทั้งหลาย นั่นก็คือ กินรี มนุษย์ครึ่งนกแห่งเทือกเขาไกรลาสนั่นเอง ซึ่งเนื้อหาส่วนใหญ่ในวันนี้ ทางเราได้อ้างอิงข้อมูลมาจากกุณาลชาดก และพัลลาติยชาดก ที่ได้มีการบันทึกเรื่องราวของกินรีเอาไว้ดังนี้ กินรี ตามบันทึกในพระไตรปิฎกกล่าวกันว่า เป็นสิ่งมีชีวิตครึ่งมนุษย์ครึ่งนก มีรูปร่างคล้ายมนุษย์ โดยส่วนใหญ่จะมีร่างกายส่วนบนเป็นมนุษย์และส่วนล่างเป็นนก ทั้งยังมีปีกและหาง ทำให้สามารถบินได้ โดยคำเรียกมนุษย์ครึ่งนกนี้ หากเป็นเพศผู้จะเรียกว่า กินนร หรือ กินนารา และหากเป็นเพศเมียจะเรียกว่า กินรี โดยนิยมเรียกรวมๆกันว่า กินนรนั่นเอง เชื่อว่ากินรีนี้เป็นสัตว์ที่มีอายุยืนยาวได้มากถึง หนึ่งพัน ปี และไม่ค่อยมีโรคภัยไข้เจ็บ แต่จะมีรูปร่างหน้าตาแบบไหนขึ้นอยู่กับเผ่าพันธุ์และชาติกำเนิด โดยสามารถแบ่งออกเป็นสามประเภทใหญ่ๆตามชนชั้นได้ดังนี้ หนึ่ง เทวกินรา เป็นกินนรกึ่งเทวดา นับเป็นกินนรชั้นสูง มีรูปร่างหน้าตางดงาม มีผิวพรรณผุดผ่องดั่งทองทั้งเพศผู้และเพศเมีย มีรูปกายเป็นมนุษย์ เมื่อจะบินต้องเอาปีกมาติดจึงจะสามารถบินได้ อาศัยอยู่ในปราสาทอันงดงามบนเทือกเขาไกรลาสในป่าหิมพานต์ เทือกเขาไกรลาสเป็นเทือกเขาสูงหนึ่งในห้าของป่าหิมพานต์ที่งดงามมาก ปกคลุมไปด้วยหิมะและน้ำแข็งสีขาวโพลน เมื่อต้องแสงอาทิตย์จะสะท้อนแสงเป็นสีเงินยวง จนได้อีกชื่อหนึ่งว่า ภูเขาสีเงิน บนเขาไกรลาสเป็นที่ประทับของเทวดา นางฟ้า ครุฑ และบรรดาเทวกินราทั้งหลาย ด้วยความงดงาม จึงทำให้กินนรจำพวกนี้มีความหยิ่งทะนงในศักดิ์ศรียิ่งนัก ด้วยความที่ถือว่าตนเองนั้นเป็นกินนรกึ่งเทวดา สอง จันทกินรา เป็นกินนรชั้นสามัญ มีรูปกายเป็นมนุษย์แต่มีปีก รูปร่างหน้าตางดงาม อาศัยอยู่ในถ้ำหรือเชิงเขา บนเทือกเขาจันทบรรพตในป่าหิมพานต์ และหากินอยู่ริมฝั่งแม่น้ำจันทภาคา ซึ่งตั้งอยู่ติดกับเขาจันทบรรพตนั่นเอง จันทบรรพตเป็นเทือกเขาสีเงินขนาดย่อม มีรอยต่อมาจากเทือกเขาไกรลาส ซึ่งเป็นขุนเขาสีเงินขนาดใหญ่ในป่าหิมพานต์ เทือกเขาแห่งนี้อุดมไปด้วยแร่เงินอยู่ในเนื้อดินและเนื้อทราย เมื่อแร่เงินกระทบกับแสงอาทิตย์จึงเกิดการสะท้อนเป็นประกายสีขาวเงินระยิบระยับสว่างตาแก่ผู้พบเห็น ด้วยเหตุนี้จึงถูกเรียกว่าเขาสีเงินสืบต่อมา และแม่น้ำจันทภาคา ก็เป็นแม่น้ำสายใหญ่และทอดยาวอยู่ริมเขาจันทบรรพต ซึ่งฝูงกินนรและกินรีมักใช้เป็นแหล่งหาอาหารนั่นเอง สาม ทุมมะกินนรา เป็นกินนรชนชั้นล่าง มีรูปกายเป็นมนุษย์ แต่มีปีก อาศัยอยู่ในป่าตามสุมทุมพุ่มไม้ หากินและมักย้ายที่อยู่อาศัยไปเรื่อยๆ ไม่เป็นหลักแหล่ง นอกจากนั้นแล้ว ยังมีการแบ่งกินนรออกเป็นประเภทอื่นๆได้อีกหลายชนิด เช่น สกุณกินนรา ซึ่งเป็นกินนรที่มีรูปร่างท่อนบนเป็นมนุษย์ แต่มีขาและมีปีกเป็นนก หรือจำพวกทันทมานกินนรา โกนดกินนรา กันนปาวรุณกินนราอีกด้วย ในปีศาจปกรณัมกล่าวว่า กินนรและกินนรีนั้นเมื่อมีการเสพสังวาสกันแล้ว จะให้กำเนิดลูกออกมาเป็นฟองไข่ขนาดเท่ากับหอยสัง และนางกินนรีต้องทำการกกไข่เป็นระยะเวลาหนึ่ง จากนั้นไข่ก็จะฟักออกมาเป็นมนุษย์ครึ่งนกที่มีรูปกายงดงาม โดยอาหารของชาวกินนรนั้นก็คือ ผลไม้ ดอกไม้ และน้ำหวานจากเกสรดอกไม้ต่างๆโดยทั่วไปแล้ว กินนรและกินนรี เป็นสัตว์ที่มีรูปร่างหน้าตางดงามมาก โดยเฉพาะกินนรี เชื่อว่ามีใบหน้าเรียวเล็กได้สัดส่วน ผิวพรรณงดงามดั่งทองทา แขนขาเล็กและบอบบาง ถึงแม้ว่านางจะมีคู่แล้ว ก็จะยังคงความงดงามไปแบบนั้นอยู่เรื่อยๆ นางกินนรีจึงมักเป็นที่หมายปองของบุรุษทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นเทวดา วิทยาธร คนธรรพ์ และมนุษย์ทั้งหลาย ต่างก็หมายปองนางกันทั้งสิ้น จึงทำให้ปรากฏเรื่องราวของการแย่งชิงนางกินรีในวรรณคดีอยู่เสมอ ทั้งกินนรและกินนรีนั้น ต่างก็มีน้ำหนักตัวที่เบามาก เนื่องจากกระดูกภายในนั้นมีลักษณะกลวงเหมือนกระดูกของนก และสิ่งนี้นี่เองที่ทำให้กินนรและกินนรีนั้นสามารถบินได้ ด้วยที่มีร่างกายที่ค่อนข้างบอบบาง มีพละกำลังน้อย ถึงแม้ว่าจะมีสติปัญญาเฉลียวฉลาด แต่พวกกินนรก็มีนิสัยค่อนข้างขี้ขลาด ทำให้เผ่าพันธุ์กินนรส่วนใหญ่เป็นพวกที่รักสงบ มีจิตใจดี ชอบเที่ยวเล่นเก็บดอกไม้ เหนี่ยวเถาชิงช้า ชอบลงเล่นน้ำแล้วนำสาหร่ายดอกไม้ใบไม้มานุ่งห่ม และยังชอบนำไม้หอม เช่น ไม้จันหอม ไม้กฤษณา มาบดและประพรมบนร่างกาย จนทำให้กินนรและกินนรี มีกลิ่นกายที่หอมรันจวนใจยิ่งนัก นอกจากนั้นแล้ว ยังชอบเที่ยวร้องรำทำเพลง โดยเชื่อว่าเหล่านางกินนรีนั้น ขึ้นชื่อในเรื่องการร่ายรำที่อ่อนช้อยสวยงามเป็นที่สุดที่ยากจะหาใครมาเทียบเทียมได้ ว่ากันว่าแท้ที่จริงแล้ว กินนรและกินรีนั้นรู้ภาษามนุษย์ แต่ไม่นิยมใช้ภาษามนุษย์ในการสื่อสาร ปฏิสัมพันธ์ระหว่างพวกกินนรด้วยกัน จึงเป็นการเน้นที่ภาษากายเป็นส่วนใหญ่ เหตุที่พวกกินนรไม่นิยมใช้ภาษามนุษย์นั้น เนื่องมาจากไม่ประสงค์จะพูดเท็จ และไม่ประสงค์จะทำร้ายผู้อื่นด้วยคำที่ไม่จริง นับว่าพวกกินนรนี้ยึดถือในความสัตย์เป็นที่สุด ในป่าหิมพานต์นั้น มีแม่น้ำอยู่หลายสายที่บรรดาสัตว์ในป่าหิมพานต์นั้นนิยมไปเล่นน้ำกัน เล่าขานกันว่าในแม่น้ำเหล่านั้นมีคุณสมบัติพิเศษและมีความงดงามที่แตกต่างกันออกไป โดยเฉพาะเหมวดีนาที ซึ่งเป็นแม่น้ำที่มีน้ำใสเย็นบริสุทธิ์และมีน้ำผึ้งบนใบบัว ซึ่งเกิดขึ้นในฤดูกาลที่มวลหมู่ดอกไม้แย้มบาน กล่าวคือ ลมจะพัดหอบเอาละอองเกสรที่มีรสหวานดั่งน้ำผึ้งให้ฟุ้งตามลมไปตกบนกอบัว ซึ่งบนใบบัวนั้นจะมีหยดน้ำตกอยู่เป็นหย่อมๆ เมื่อหยดน้ำบนใบบัวกลิ้งไปมา จึงคลุกเคล้ากับเกสรดอกไม้ และถูกความร้อนของแสงอาทิตย์ทำให้สุก จนมีสภาพเป็นเหมือนก้อนน้ำตาลกรวด ด้วยเหตุนี้บรรดากินรีจึงมักไปเล่นน้ำที่แม่น้ำแห่งนี้เป็นที่สุด เพื่อจะได้มากินน้ำตาลบนใบบัวนี้เอง นอกจากนั้น ในคืนพระจันทร์วันเพ็ญ เหล่าเทวกินราทั้งหลายยังชอบไปเล่นน้ำที่สระน้ำแห่งหนึ่ง เรียกว่าสระอโนดาต โดยสระอโนดาตเป็นสระน้ำเลื่องชื่อ หนึ่งในเจ็ดสระในป่าหิมพานต์ ประกอบไปด้วยยอดเขาห้าลูก ทอดตัวโอบล้อมสระอโนดาตเอาไว้ ได้แก่ ยอดเขาสุทัศนะ ยอดเขาจิตตะ ยอดเขากาละ ยอดเขาคันธมาศ และยอดเขาไกรลาส ซึ่งเขาทั้งห้ามีลักษณะโค้งงุ้มเหมือนปากของกา ปิดด้านบนของสระอโนดาตเอาไว้ ไม่ให้โดนแสงเดือนและแสงตะวัน ทำให้สระอโนดาตมีน้ำใสเย็นบริสุทธิ์อยู่ตลอดเวลา ด้วยความงดงามของนางกินรีที่เลื่องชื่อไปทั้งสามโลก ทำให้บรรดาเทพเทวดา วิทยาธร คนธรรพ์ ฤาษี หรือแม้แต่มนุษย์ ต่างก็ต้องการที่จะได้มาครอบครอง แต่ถึงกระนั้น พวกกินนรก็ขึ้นชื่อในเรื่องความรักเดียวใจเดียว และซื่อสัตย์ต่อคู่ของตน โดยจะไม่ยอมทอดทิ้งคู่ครองหรือปันใจให้ผู้อื่นโดยเด็ดขาด นางกินรีบางตนที่มีคู่ครองเป็นมนุษย์ เมื่อถึงยามคลอดก็ยังออกลูกเป็นไข่ แต่ก็จะฟักเป็นคนในที่สุด โดยทารกนั้นจะมีหน้าตาผิวพรรณงดงาม และเป็นสายเลือดผสมระหว่างมนุษย์กับกินรี ไม่มีปีก ไม่มีหาง แต่จะมีอายุยืนยาว และสามารถฟังภาษานกได้ ด้วยเหตุที่สามารถครองคู่กับมนุษย์ได้ทำให้ตำนานกินนรและกินรีนั้นได้เล่าขานสืบต่อกันมายาวนาน ตำนานความรักระหว่างนางกินรีกับมนุษย์มีปรากฏอยู่ในวรรณคดีไทยมากมาย ดังในนิทานพื้นบ้านเรื่องพระสุทนกับนางมโนรา ที่ได้เล่าขานถึงเรื่องราวความรักระหว่างมนุษย์กับนางกินรีที่ชื่อว่ามโนรา ซึ่งเป็นธิดาของท้าวทุมราช ราชาแห่งกินนร ผู้ปกครองนครไกรลาส เป็นความรักข้ามภพข้ามชาติที่ต้องฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆมากมาย จนสุดท้ายทั้งคู่ก็สมหวังในความรักในที่สุด เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับเรื่องราวตำนานนางกินรีที่ทางช่องของเราได้เอามานำเสนอ ถ้าหากชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และแสดงความคิดเห็นเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ